Hello เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พี่วาฬเนี่ยบอกก่อนว่าเราหายหน้าหายตากันไปหลายวันนะจริงๆแล้วพี่วาฬเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอกแต่มีภารกิจภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่เราอะตอนนี้เราพร้อมอยากจะมาเซอร์ไพรส์กับทุกคนซึ่งพี่วาฬพร้อมที่จะเซอร์ไพรส์แล้วตื่นเต้นมากเลยนะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าหลังรถเราอะ มีอะไรนะไม่ต้องทายหรอกเพราะว่าหน้าปกคลิปอะก็บอกไปหมดแล้ว นี่ ขนาดเลิกคีบมาเป็นปีแล้วนะนี่คือตุ๊กตาที่พี่วาฬคีบได้ทั้งหมดเอ๊ตุ๊กตาเยอะขนาดนี้เนี่ยเราควรจะทำยังไงดีเนาะตอนนี้ผู้ติดตามเราก็เกือบจะแปดแสนคนละว่าเราจะแจกทั้งแปดแสนคนคนละตัวดีไหม
จะพ่อเหรอถึงเหรอ
ฮะ ถึงอะมันถึงอะแต่ไม่มีปัญญาส่งอะ
<laughs> ค่าส่ง
เออค่าส่งน่าจะประมาณแบบหลายร้อยล้านบาทได้เดี๋ยวพี่วาฬจะเอาตุ๊กตาทั้งหมดนี้ออกมาก่อนนะแล้วมาลองดูกันว่าพี่วาฬเนี่ยโอ้โหใส่เต็มรถขนาดนี้แล้วเนี่ย
โอ้
มันเยอะขนาดไหนนะอ่ะ อันนี้ present มากทุกคนน่าจะชอบเลยแหละนี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
คูเดทามะเขาเรียกว่าไข่ขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูไข่ขี้เกียจอันนี้เหลือพี่วาฬน่ะแจกไปตอนนั้นมีอยู่สิบตัวแจกไปแล้วแปดตัวเหลือแค่สองตัวอันนี้บอกตรงๆที่เหลือไปสองอันน่ะคือเก็บไปเองนะคือชอบชอบแล้วก็ไม่มีน่าจะไม่มีมาขายแล้วเพราะว่าตอนนั้นพี่วาฬเป็นคนเอามาเข้ามาเองนี่ดูเห็นไหมนี่มีที่ซุกมือด้ว
อืม อืมใส่มือได้
ยดูสำคัญคืออะไรรู้ไหมกุเดทามะตัวนี้ เปิดออกมาเป็นหมอนผ้าห่มนะจ๊ะแล้วขอโทษนะจ๊ะดูดูเนื้อผ้าดูเนื้อผ้า นี่ดูดูลายมันนี่นี่น่ารักอะจับดูคุณจับดู
เฮ้ย ของของดีเลย นี่ของดีเลยเนี่ย
อ่านุ่มไหม
โคตรเจ๋ง
เออนี่ตอนนี้พี่วาฬเหลือแค่สองชิ้นเท่านั้นนะนี่ สองชิ้นนี้
อืม
ลองกดดูนะถ้ากดหนึ่งบอกว่าให้พี่วาฬเก็บไว้กดสองคือเอามาแจกคุณผู้ชมเถอะไม่รู้ว่าเขาจะกดอะไรกันอะจริงๆมีอีกอันนึงอันนี้ก็สวยนี่นี่นี่ดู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 
นะ อ๋อนี่เหรอ
สวยไหม
บาวใช่ไหม
เออเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวไปหยิบให้ดูเลยดีกว่าอันนี้หมีบาวน่ารักอะ
อ่า
ใครอยู่หนาวหนาวภาคเหนือเนี่ยนี่ข้างในก็จะเป็นผ้าห่ม
เฮ้ยของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย
ของดีนี่จับดูนุ่มไหม
โคตรเจ๋งเลยพี่
อ่า
เราเราใช้เองได้ไหม
ฮะ
เราเก็บไว้
อันนี้ซุกมือไม่ได้เห็นไหม
อืม
เรายังอยากได้เลยแล้วท่านผู้ชมไม่อยากได้เหรอนี่อันนี้คือชอบมากคนนี้ลองจับดูเนื้อผ้า
เออ โคตรนิ่ม
นี่ไหม
อืม
นี่สำคัญคือมันมัดผ้าห่มไว้ตรงนี้ถ้าเราใช้ก็คือเราก็ดึงผ้าห่มออกมา
ผ้าห่มอีก
แล้วเราเอาเนี่ยเป็นหมอนนอนนุ่มมากอันนี้คือ
อืม
present ให้ดูประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตุ๊กตาที่พี่วาฬเนี่ยไปหนีบมาดู เดี๋ยวเอาออกมาทีละอย่างนี่พวงกุญแจอันนี้พี่วาฬเนี่ยไปหนีบที่ห้างมานะเดี๋ยวให้ดูดีกว่าสวยไหมลองจับดูคุณลองจับดู
อืม
คุณลองคิดดูสิว่าพวงกุญแจมันอยู่เต็มถุงเนี่ย
อืม
คุณว่าจะกี่ร้อยชิ้นคุณดูสินี่ นี่
คืออะไรปลาดาว
ปลาดาวน่ารัก Pink Panther ก็มี อันนี้คือเราคีบมาจากห้างนะดูน้องนอนไม่หลับนี่น้องน้อยน่ารักเชียวโอ้เยอะอ่ะเยอะ นาฬิกงนาฬิกานี่เราคีบมานะ
โห
ก็เอาเป็นว่าเนี่ยอยู่ในถุงนี้ทั้งหมดยังไม่หมดนะมีอีกนะพวงกุญแจอ่ะ อันนี้ present
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่นี่อันนี้หมวกน่ารักนะ
เฮ้ยหมวกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ยนี่ของแรเลยเนี่ย
หมวกวันพีซ
เออ
อยากได้ป่ะอยากได้ป่ะ
เฮ้ย
อยากได้ป่ะ
ชอบชอบชอบ
คุณยังอยากได้เองเลยนี่
ใช่เอ้ยนี่รอเนี่ยเฮ้ยสวยสวยสวย
จริงๆมีหลายอย่างนะแต่ไม่รู้ไปไหนหมด นี่
<laughs> หมวกกระต่ายนี่เปล่าที่มันบีบอะ
เออเอ้ย
ใช่ป่ะที่มันบีบหูได้อะ
เอ อ ที่บีบหูแล้วดุกดิกอ่ะ
ใช่ไหมลอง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 
เอ้ยอันนี้เก็บไว้เอง อันนี้เอา อันนี้ก็อยากจะ present รู้ไหมอันเนี้ยเป็นของ
อะไร
rare อีกหนึ่งชิ้นนี่ไงเราไปคีบที่ห้างมาไงอันนี้คือ
ตัวอะไรอ่ะ
ลิงคิงคองนี่ไงเวลาเสียบเข้าไปในมือนี่ไง
อืม เขาใส่มือได้
นี่
เฮ้ย
ไอ้ คุณเป็นใคร ยังมีอีกนะนี่ทีนี้หมดหมดแค่ช่วงหลัง
นี่แค่ช่วงหลังนะ
นี่
พี่พยายามขนมานะ
นี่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 มีตัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี่อันนี้
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ช้าง
น้องช้าง
อีกแล้วเหรอ โอ้โหมีทุกตัวเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ นี่ก็อีกเป็นถุง นี่อันนี้เซตอเวนเจอร์
โอ้โหนี้ยังใหญ่
โอ้โหเอา ตอนนี้ยังไม่เข้าใจเลยว่าเราเอาเข้ามาหมดได้ยังไง เนี่ยดูดิน่ารักไหมหมีโคล่าน่ารักอะ
โห ดีๆทั้งนั้นเลยนะผมว่า
เนี่ยฟอลคอนเห็นไหม
เออ
เนี่ย
ของแท้ด้วย
ของโอเชียนทอยของแท้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ
อืม
มาเวลแท้
ใช่
นี่ไงนี่ไง เขาเรียกว่าหมีซุปนี่ครับสวมมือครับ
อ๋อ
ให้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  น่ารัก
เออเจ๋งเจ๋ง
สำหรับหน้าหนาวอ่ะแค่นั้นแหละไม่มีพวกผมไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็น่ารักป่ะเราวะ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็นี่โพนี่พี่วาฬไม่ให้นะไม่แจกใครไม่อะไรเพราะว่าพี่วาฬจะไปฝากน้องโพนี่ที่ช่องโพนี่เพราะว่ามันสวยมากดูดิปกติอ่ะโพนี่มันจะแบบผมมันจะสีเดียวใช่ป่ะ
อืม เออ ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคุณดูดิผมมันเป็นสีรุ้งแล้วก็งานมันสวยมากอันนี้พี่วาฬแค่ว่าเดี๋ยวจะไปฝากโพนี่อันไหนที่พี่วาฬชอบเนี่ยพี่วาฬก็จะมาไว้ตรงนี้
หน้าต่าง
ใช่อันเนี้ยมันเป็นรปภดูให้อันนี้อันนี้ฝากวางเลยครับฝากวาง
เออ เออ
นี่อันนี้อันนี้จะไปฝากน้องขันติเป็นนางเงือกขันติ mermaid เดี๋ยวเอาขันเอาเอาน้องขันติออกมาหน่อยนี่อันนี้พี่วาฬชอบมาก
อ๋อนางเงือก อ่า
มันเป็นนางเงือกแล้วมันสวยมากเห็นไหมเนี่ย
เออ
พี่วาฬก็ว่าจะเอาไปให้น้องขันติช่องขันตินะว้ยยังไม่หมดเลยวะนะ นี่เต็มถุงเลยนะ
เต็มถุง
นี่
คือแบบตุ๊กตาพี่คือแบบดีทั้งนั้นเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้โปเกมอนใช่ไหม
อันนี้เซ็ตโปเกมอน อันนี้
คือ
อันนี้ไม่ขายแล้วก็เก็บอันนี้พี่วาฬเก็บเองไม่แจกไม่ขายเป็นเซ็ตมาเวลของแท้
คืออะไร โอ้
พี่วาฬตอนนั้นซื้อมาตัวหลายตังค์แล้วก็ไอ้เขี้ยวกุดไอ้เขี้ยวกุดนี่ไม่ขาย
เฮ้ยเชือกกุดสวยสวย
มันเป็น rare มันเป็น rare พี่วาฬก็จะเก็บไว้เนี่ย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นไอรอนแมน
อ่า
อันนี้คือไม่ได้คีบนะซื้อมา
อ่ะอันนี้ซื้อเหรอ
เออชอบ
อ๋อ อเวนเจอร์เอ็น
ก็จะไปวางไว้ตรงนู้นแหละข้างหน้าเนี่ย
เอ็นเกมใช่ไหม
เออนี่ไง
เออเออสวยสวยพี่
นี่ไง กัปตัน
กัปตันอเมริกา
ต่อ
ทออ่า
สวยไหม
อ่า
เอออันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ห้ามมาไปปนนะของห่วง นี่ อันนี้อีก นี่
นี่ก็โปเกมอน
โปเกมอน เนี่ยให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้เป็นงานอะไรเนี่ย
จริงๆมีป้ายนะเนี่ย
อ่า มีป้ายแต่ป้ายมันหลุดไป
ใช่
มีหลายตัวนะมีแรดด้วย สวยดีแล้วก็อันนี้นี่ อันนี้ก็ไปคีบเหมือนกันอันนี้พี่ช้าไปคนไปคีบมาเซตนี้มีเซตหมีภู ตัวเบลอเลยเห็นไหมอ่ะแล้วก็มีรองเท้าแตะ
อ่า
นี่ไงที่คีบมานะ
ครับ
หมวก
หมกอะไรอ่ะ <laughs> นารูโตะ
อืมแล้วก็จะมี คุเดธรรมะนี่
ว้าว
อันนี้นี่แล้วก็นี่ไง ที่พี่วาฬบอกไงว่า
หมวกกุญแจ
พวงกุญแจอีกเซตหนึ่งอันนี้รู้สึกจะเป็นไข่กระจะปอง ซุปเอก
อืม
นี่ อ่ะ
อะไรนะ
หายไปไหนวะพวกกาจะปอง
เออ
คืออันนี้ไปคีบมาอะอะไรวะเนี่ย สวยไหม
ใช่
โอ้โหเนี่ยเยอะมากเนี่ยเห็นไหม
อืมโหเต็มเลย
เนี่ยมีไฟด้วยเห็นไหมแวบแวบไม่รู้อะไรนะดูก่อนอะไรวะอะไรมันแวบแวบวะนี่ไงอมยิ้มถ้าเขย่ามันจะแวบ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 มันไป
อืม
เออ ก็ประมาณนี้หมดละน่าจะหมดรถละใส่รถคันเนี้ยคันเดียวคุณว่าเยอะไหม
เยอะดิพี่
จนผมรู้สึกว่าโหมันเยอะมากเดี๋ยวพี่วาฬจะขอเวลานิดนึงเดี๋ยวไปดูบทสรุปกันว่าถ้าเราเอาออกมาทั้งหมดเอามากองไว้รวมกันนะ
อืม
มันจะเยอะขนาดไหนแล้วกันนะขอเวลานิดนึงขอเวลานิดนึง
ขอเวลานิดนึง
Two hours later.
ตอนนี้เราก็เช็ดออกไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะก็พอเราเช็ดเราก็จะโยนไว้ตรงนี้ข้างล่างเราส่วนอันที่จัดเรียงแล้วนะเดี๋ยวให้โจหันไปดูนะโชว์เลยแต่แทน เยอะไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆนะเรียงไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวรอดูตอนใกล้จบจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
แค่นี้ก็เต็มแล้ว
โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราแกะออกจากถุงทั้งหมดเอาแล้วนะเอาเท่าที่เรียงได้นะหนึ่งสองสามเจ็ด อ้าวเป็นไงเป็นไง อ้าวนี่เปิดร้านตุ๊กตาได้ไหมสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะวันนี้ใครเข้ามาก็ ซี เอฟ กันได้นะครับตัวไหนอยากได้อะไรชี้เอานะครับอันนี้อันนี้นะครับตัวกลมนะครับอันนี้เป็นหางไฟนะครับอันนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายที่ชินจังนะครับอันนี้ใครเลือกอะไรเข้ามานะครับซื้อหนึ่งแถมเจ็ดนะครับ เนี่ยทุกคนก็อยากอยากรู้ตุ๊กตาตัวไหนอะไรเป็นยังไงเป็นยังไงก็ทักเข้ามาหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ว่าอยากเห็นตัวนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่วาฬจะมาทำคลิปรีวิวตุ๊กตาแต่ละตัวว่าไปเล่นที่ไหนได้อะไรมานี่แหละนี่ขนาดว่าพี่วาฬไม่ได้เล่นตุ๊กตามาปีกว่าแล้วนะยังเหลือขนาดนี้แล้วพี่วาฬให้
อืม
เอฟ ซี ไปเยอะมากคิดดูว่าถ้าพี่วาฬกลับมาทำคลิปคีบตุ๊กตาอีกตุ๊กตาจะเยอะขนาดไหนทุกคนนี่แหละสำหรับคนที่ชอบคีบตุ๊กตานะก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนอ่ะโอเคงั้นวันนี้พี่วาฬก็ต้องขอตัว เดี๋ยวพี่วาฬก็ต้องช่วยกับพี่อาร์ตกับพี่โดนะจัดตุ๊กตากันต่อใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับที่จริงอ่ะเอาตรงๆนะบอกตรงๆนะก่อนลาอยากจะบึ้มลงไป
เอาเด้
นั่นไงไม่สงสารคนนั้นแหละ
เฮ้ยใจเราอำมหิตอยู่แล้วอ่ะ
มัน ฮะ
อย่าเลย
มันตีหัวผมแน่ มันจัดแทบตายอ่ะโอเคล่ำลากันครับสวัสดีครับ